ครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้ว คลิปนี้ EP นี้มารายงานการจราจรในเขาช่องตะโกหรือทางหลวงหมายเลข 348 อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว บ่ายโมงของวันที่ 13 เมษายน 2567 นั่นเจ้าหน้าที่เปิดช่องจราจรพิเศษให้ขึ้นได้2ช่องจราจร แต่ทุกคนอย่าเบียดกันอย่าแทรกกันมันจะเกิดอุบัติเหตุเดินทางปลอดภัยค่อยๆไปท่านผู้ชม อากาศฮ้อนฮ้อนแล้วรู้สึกว่าตอนเนี้ย ฝนมันจะตกนะทุกคน ฝนตั้งเข้ามาแล้วท้องฟ้ามืดตื้อๆเลยเตรียมจะตกเลยนี่ขึ้นเขาช่องตะโกทุกคนเห็นไหมเปิด2ช่องจราจรใส่ความเร็วได้ก็จริง แต่อย่าเร็วจนเกินไปมันจะเกิดอุบัติเหตุทุกคนแม่ผมคิดว่าเมษานี่วันที่ 13 เนี่ยพี่น้องน่าจะได้อยู่บ้านเล่นน้ำเลยนะแต่ตอนนี้หลายคนยังเดินทางกันอยู่เลยเอาให้กำลังใจสู้ๆผ่านเขาช่องตะโกระยะทาง3 กิโลไปกันโล่งแล้วท่านผู้ชม เพจถนนไทยแลนด์จะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆมื้อนี้ฮ้อนนอนบอกเลยพี่น้องเอ้ยเอาเดินทางปลอดภัยสุขสำบายดีอยู่ดีมีแฮงสวัสดีสงกรานต์ไทยเด้อครับผมสวัสดีครับ